งานติฮาปีนี้บอกได้เลยว่าดาวได้เก็บบรรยากาศให้ทุกคนทุกภาพแล้วก็บรรยากาศทุกเม็ดเลยนะคะ หรือว่าทุกขั้นตอนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวครอบครัวตัวเองนะคะ ในเมื่อมันเป็นงานติฮาเหมือนที่ดาวได้กล่าวไปนะเพื่อนโทรมาบอกให้แบบว่าช่วยงาน ที่จริงมาช่วยงานนี่ไม่ช่วยอะไรหรอกนางก็อยากให้ดาวมาถ่ายวิดีโอให้ด้วย แล้วก็เวลาดาวทำตัดตรงตัดต่อนางชอบที่เวลาดาวตัดต่อไงคะแล้วก็รู้สึกว่ามันดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยอยากให้ดาวเก็บโมเมนต์ตรงนี้ไว้นะคะ ก็เลยแบบโทรบอกให้ดาวมาตั้งแต่แบบเออมานะคะ ให้เตรียมตรงเตรียมตัวก็คือเหลือต้องสองอาทิตย์นะคะ นางก็จะเตรียมตัวไว้ แล้วก็นางก็จะหานู่นหานี่ไว้เผื่อดาวหาเตรียมแบบว่าเตรียมบงเตรียมบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านนางอะครั้งน่ะเวลาคนมางานแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีญาติพี่น้องมาเยอะ อย่างว่าจะเป็นพี่ชายด้วยแล้วก็น้องชายหลานชายอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วก็เวลาเขามามันก็จะมีหลายคนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นางก็จะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วย ก็เลยค่อนข้างจะแบบเออห้องค่อนข้างจะแบบว่าไม่พอคนที่จะนอนนั่นแหละค่ะ พอดาวบอกว่าดาวจะมานะนู่นนี่นั่นนางก็เลยจะต้องแบบว่าหาเคลียร์ที่เคลียร์ห้องไว้นะคะ เพื่อให้ดาวมานอนนะคะ แล้วก็จะได้แบบช่วยงานด้วยนะคะ เพราะว่าบรรดาเพื่อนดาญาติพี่มงพี่น้องนางเนี่ยเขาก็จะมาวันงานเลยเขาไม่ได้มาก่อนไงทุกคนค่ะ วันที่ก่อนจะวันงานก็ต้องเป็นหน้าที่ของนางที่จัดเตรียมคงเตรียมของนั่นแหละค่ะสำหรับพิธีการของนางนะคะก็คือว่าจะเอาถาดหรือว่าจานนี่นะคะ เล็กๆ แล้วก็ใส่พวกแผ่นนีนะคะ มีเงินมีนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะคะดาวไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนตะเกียงไฟนิดนึงนะคะ ใส่จานนะคะ แล้วก็ล่อนบนหัวที่เป็นน้องนะคะ ถ้าเป็นน้องทำให้พี่ชายก็ทำเหมือนกัน ส่วนพี่สาวจะทำให้น้องชายก็ทำเหมือนกันนะคะ แบบล้อมรอบหัวอ่าน้องชายหรือพี่ชายนะคะสักสามรอบนะคะ จากนั้นนางก็จะแบบบอกนะคะ เออแล้วก็เอาน้ำมันหยอดใส่หูนวดๆแล้วก็น้ำมันใส่มือลูบใส่ผม แล้วก็แบบใช้ปัดนะคะ หรือว่าใช้โคมนะคะหวีหวีผมเหมือนจะทรงผมนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ และจากนั้นนางก็จะให้แบบว่าให้พี่ชายแบมือออกมานะคะ แล้วก็จะเอาถั่วใส่มือนะคะ ดาวก็ไม่แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเออดาวก็นั่งดูเขาหลายๆอย่างนะคะ ว่าเขาทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นนางก็จะแบบเออดินเหนียวไม่ใช่ดินเหนียวหรอกคือคนมันเป็นแป้งมันเนาะเวลาเขาใส่น้ำมันก็จะเหนียวเหนียวทีนี้เขาก็จะเอาแบบแต้มหน้าผากพี่ชาย แล้วก็จะเอาสีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ แต้มบนหน้าผากพี่ชายเสร็จแล้วพอแต้มเสร็จแล้วก็ถั่วใส่มือให้พี่ชายกินเจจากนั้นก็แบบเอาพวงมาลัยของให้พี่ชายแล้วก็ใส่หมวกนะคะ แล้วก็ส่วนพี่ชายเขาก็จะก้มลงนะคะ แล้วส่วนน้องสาวเขาก็จะยืนขึ้นเอาหัวนะคะจรดเท้าน้องสาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธี จากนั้นนะคะเขาก็สลับที่นั่งกัน แล้วก็พี่ชายเขาก็จะไม่ได้ทำครบทุกอย่างนะคะ ตามที่ดาวกล่าวมานะคะ พี่ชายเขาก็จะใช้อ่าตัวเขาเรียกอะไรอ่ะดาวเรียกไม่ถูกทุกรอบเลยก็คือแบบดินมันเออแป้งมันนะคะ แล้วก็แต้มบนหน้าผากแล้วก็ใช้สีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ แต้มบนหน้าผากให้ครบทุกสีนะคะ ก็คือต้องดูดีๆนะคะว่าครบทุกสีไหมเพราะว่ามันเป็นสิริมงคลของเขาเนาะมันต้องมีอะไรที่แต้มบนหน้าผากให้สีครบทั้งเจ็ดสีนะคะ ไอ้เราก็พูดไปซะยาวนะ ลืมขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็คือตั้งแต่ล่อนหัวนะคะ หรือว่าใส่ถาดล่อนหัวสามรอบแล้วเนาะก็ก็จะมีอ่ากระ เขาเรียกอะไรเจการใส่ดอกไม้นะคะ มันก็จะเหมือนเหมือนกาน้ำเนาะแล้วก็จะเดินล้อมรอบโดยที่แบบว่าเอาน้ำใส่มือแล้วก็โปรยลงในพื้นนะคะ เดินว่าเดินรอบพี่ชายอยู่สามรอบนะคะ ก่อนจากนั้นค่อยมาทำพิธีอื่นๆนะคะเดี๋ยวข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะสำหรับงานติฮานี่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างระหว่างของประเทศเนปาลแล้วก็ประเทศอินเดีย จากงานของประเทศอินเดียเราก็ถามเพื่อนแล้วแหละว่างานติฮาเนี่ยเธอเรียกติฮาเนี่ยมันเหมือนของอินเดียไหมนางก็บอกว่ามันไม่ใช่มันติฮาของประเทศอินเดียเขาจะจัดฉลองประมาณห้า ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยส่วนติฮาของประเทศเนปาลที่เขาจะทำแบบนี้นะคะ มันเป็นพิธีแบบว่าทำความเคารพความผูกพันความสัมพันธ์ แล้วก็ฉันพี่น้องน้องสาวอะไรประมาณน้องชายกับน้องสาวพี่สาวกับน้องชายอะไรประมาณนี้นะคะ ในญาติพี่น้องก็คือพี่กับน้องนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นพี่สาวพี่พี่สาวกับน้องสาวนี้ดาวไม่เห็นนะนางบอกว่าไม่ใช่แต่ต่อหรือว่าเราทำความเคารพกับคุณลุงนะคะ พี่ชายน้องชายพี่สาวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่ามันต้องมีพี่ชายพี่สาวนะคะพูดไปก็งงไปนะคะแบบคุยเองก็งงเองก็คือว่าน้องสาวกับลุงก็คือทำความเคารพกับลุงทำพิธีกับพี่ชายหรือว่าพี่สาวทำพิธีกับน้องชายอะไรประมาณนี้เนาะดีนะคะที่ว่านางมีพี่ชายใกล้ๆนะคะนางก็เลยแบบเอออ่าขับรถมาหาทุกปีนะคะทำทุกปีก็ขับรถนางบอกว่าเลยตั้งแต่เลยดอนรอนมาเพราะว่าพวกดาวอยู่แถวโซนเหนือไงคะของประเทศอังกฤษเนาะแล้วก็ขับรถมาค่อนข้างจะไกลนั่นเองค่ะขับรถรู้สึกว่า สามสี่ ชั่วโมงนะคะที่ดาวรู้มาเพราะว่าเพื่อนดาวเขาบอกนะคะ กว่าจะทำพิธีเสร็จนะคะ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ส่วนน้องพี่ฮอลลี่เดซี่เขาก็จะมาทำกับบรรดาลุงนะคะกับหลานชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอทำเสร็จเรียบร้อยก็จะมานั่งกินข้าวเมาส์มอยกันนู่นนี่นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือก่อนที่จะเริ่มพิธีเพื่อนดาวเขาไม่สามารถกินอะไรได้เลยบรรดาพี่ชายพี่สาวเขาก็อาจจะกินได้เฉพาะถั่วนะคะ แล้วก็กินได้ดื่มได้เฉพาะชากาแฟอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะคะ นอกจากพวกกระพงกับข้าวเนี่ยห้ามแตะเลยนะคะ จะแตะได้ก็ต่อเมื่อเสร็จพิธงพิธีอะไรนะคะเออดาวก็ไม่ได้อะไรเลยนะจะไม่จะถ่ายวิดีโอของตัวเองก็ยังไม่มีเวลานะคะ เพราะว่ามือนึงก็วิดีโออีกคนนึงอีกมือนึงก็แบบว่ามือถืออีกคนนึงนะคะ ต้องเป็นแบบตากล้องแบบวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังนะคะ ถ่ายรูปให้คนนั้นทีคนนี้ทีแล้วก็ทำวิดีโอวิดีโอนะคะ ตัวเองยังไม่พอนะคะ มีเครื่องของเพื่อนอีกนะคะ พอหลังจากบรรดาพี่ชายเขาคนนี้นะคะ พิธีเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีอ่า uncle นะคะ หรือว่าลุงเขามาอีกทีนึงดาวก็ต้องไปเป็น คนถ่ายวิดีโอให้นะคะ อันนี้เฉพาะพี่ชายนะคะ เพราะว่าพี่ชายทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมานั่งกินกันเมาส์มอยสักพักก็ต้องแบบวงเลิกนะคะ เพราะว่าตอนเย็นก็มีคุณลุงมาของนางนะคะ ก็มาทำพิธีเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวก็เออมาจำวิดีโอให้เพิ่มนะคะ อันนั้นก็สองมืออีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นตากล้องมือหนึ่งของคุณลุงของเพื่อนดาวนะคะ อีกมือหนึ่งก็เป็นแบบว่าโทรศัพท์เพื่อนสาวนะคะ ก็คือแบบเป็นตากล้องแบบทั้งวันสำหรับถ่ายตัวเองเนี่ยนะคะน้อยมากก็คือได้มีเวลาถ่ายตัวเองก็ตอนที่แบบกินข้าวแล้วอย่างว่าเนาะเรามาช่วยงานเขาเพราะว่าเขาอยากให้เรามาเป็นตากล้องเราก็ต้องมาเป็นตากล้องนะคะ ทั้งแบบเป็นแม่ครัวให้ด้วยนะคะสำหรับพิธีเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลากับข้าวของเขานะคะ มีสีสัน มากๆทุกคนค่ะก็ส่วนกับข้าวที่เพื่อนดาวเขาทำก็ก็จะมีแบบว่ามีไก่เคอรี่นะคะ มี lime curry นะคะ เหมือนแกงเขียวหวานนะคะ แต่มันเป็นแบบว่าแกงเขียวหวานพริกแดงเนาะอะไรเงี้ยเขาเรียกเคอรี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นพวก lime พวกไก่นะคะ ส่วนไก่ดาวก็จะทำให้นางเป็นอ่าหมูอ่าเป็นไก่ก็คือไก่ผัดใส่หน่อไม้ เสร็จแล้วก็จะเป็นหมูน้ำตกนะคะ ส่วนนางก็จะทำเพิ่มพวกของวงของหวานขนมขบเคี้ยวนะเขาค่อนข้างจะทำเยอะมากๆนะทุกคน เพราะว่าเขาจะใช้กินพวกแป้งพวกอะไรเนี่ยกินกับข้าวหรือว่ากินพวกกับกับนะคะ มากกว่าที่จะกินข้าว เวลากินข้าวเขาจะหุงข้าวแตกต่างกับเรามากๆเลยนะคะ เขาจะหุงข้าวเหมือนข้าวใครเคยกินข้าวเอ่อของข้าวอินเดียมั้งคะเขาจะคลุกแบบว่าเขาเวลาเขาคลุกนะคะหรือเวลาเขาหุงอ่ะเขาจะใส่ butter เนาะใส่เนย ใส่เม็ดผักชีนะคะ ใส่ใบอะไรไม่รู้เนี่ยไม่แน่ใจดาวไม่แน่ใจอันนี้ดาวขอโทษนะคะ ไม่รู้ว่าใส่อะไร แล้วก็ใส่เม็ดอ่าถั่วนะคะสารพัดถั่วเลยไม่ถั่วอัลมอนด์ถั่วอ่าถั่วอะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปมันก็มีหลาย ๆ เม็ดหลายๆถั่วนะคะ เอาใส่ไปด้วยแล้วเขาก็ไปคลุกนะคะ ก็ไปทำให้สุกอะไรเงี้ยเวลากลิ่นออกมามันก็หอมนะทุกคนมันก็หอมพวกเนยอะไรนะกินแล้วรู้สึกว่าโอเคอร่อยนะคะ กินคู่กับบรรดากับข้าวที่นางทำนะคะ อาหารเนปาลของนางนะคะ คือคู่กันมาก แล้วรู้สึกว่าขนมขนมนางเนี่ยมีสีสันมากๆค่ะ สีสันสีสดใสมากนะคะ ก็น่ากินแต่ก็อย่างว่ามันเป็นเหมือนข้าวเกรียบบ้านเรานะคะ ทุกคนคะมันจะจืดๆเนาะแต่ข้าวเกรียบเรามันจะได้กินแบบกลิ่นของกุ้งอยู่ แต่อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแป้งทอดกรอบธรรมดานะคะ ก็คือแต่ก็มีสีสันนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ดูดูสวยแล้วค่ะอยากกินแบบว่ามีน้ำจงน้ำจิ้มกับซอสอะไรเงี้ยเขาก็จะมีซอสอ่าของประเทศเนปาลนะคะ ให้เราจิ้มกินนะคะ เออเห็นแล้วแบบมันก็น่ารัก แล้วก็วิธีเขาก็น่ารักสีสันสวยงดงามนะคะ กับข้าวเขาก็อร่อยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็พูดให้ฟังเนาะว่าเออมันเป็นยังไง แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ สอง ที่ดาวมาร่วมงานกับเขานะคะ แล้วก็ดาวเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเท่านี้นะคะ เอาไว้ปีหน้าว่ามีแบบไรมีอะไรนะคะ แต่ดาวจะแต่งตัวแบบไหนนะคะ แล้วค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ดาวไปก่อนนะ เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ